การสำรองตัวโปรแกรม และรูปแบบรายงาน ให้ลูกค้าเข้าโปรแกรมไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วมาที่ระบบไฟล์ข้อมูลข้อมูลบริษัทนะครับ ตรงนี้จะเป็นตรงตำแหน่งที่โปรแกรม สั่งการทำงานอยู่นะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยทำการ Copy ข้อมูลตรงนี้มานะครับ Copy มาให้หมดนะครับ เสร็จแล้ว ให้ออกโปรแกรมนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะ เข้าไปในตำแหน่งที่โปรแกรมมันทำงานอยู่ เห็นไหมครับว่าโปรแกรมทำงานในตำแหน่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราจะต้องถอยไป1เลเวลนะครับ ก็คือว่าข้อมูลในนี้นะครับ เราอาจจะเอามาทั้งหมดนะครับ เราถอยไป 1 ระดับก่อน ครับ หมายถึงว่าตรงนี้เราสามารถที่จะ zip ไฟล์นะครับ สามารถจะ zip ไฟล์แล้วก็เก็บข้อมูลไว้ได้นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของเฉพาะตัวโปรแกรมและก็รูปแบบของฟอร์มรายงานนะครับ หรือว่าเมื่อลูกค้าอาจจะทำไม่เป็นในเมื่อเราวางตำแหน่งตรงนี้แล้วอย่างเงี้ยนะครับ ไฟล์ทั้งหมดตรงนี้นะครับ เราสามารถจะเซฟได้นะครับ ก็คือโดยการ Copy หรือว่าจะ zip ไฟล์เก็บนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าลูกค้าจะสะดวกเก็บเป็นโฟลเดอร์ก็ให้ถอยไป1เลเวลนะครับ ให้ถอยไป1เลเวล เสร็จแล้วก็ทำการ zip ไฟล์แล้วก็เก็บ ตรงนี้เน้นย้ำนะครับว่าเป็นเฉพาะตัวโปรแกรมแล้วก็รูปแบบของรายงานนะครับ ไม่เกี่ยวกับตัวฐานข้อมูลนะครับ